เฮ้ย
ไอ้เชน
สวย เอ้า
เอาตามดิ
ไปไป
ตามดิ
เร็ว
เล่นเร็วดิ
เร็วเร็วงงดิบอสลงมา ลงมา
ถึงถึง
การเล่น การเล่น
ใส่ดีอีขัดใจ
สัตว์เอ้ย
ขัดใจว่ะ
ประตูประตู
เออ
พีพีเปิดเลยพีพีเปิดพีพีเปิดทุกลูก
ไอพีไอโบ๊ท
ยัดยัด
เขาในโก
โบ๊ท
เข้า
เข้าไปดิ
บางบอล
ประตู เข้าไปในประตู
หน้าประตู
ไม่ฟังเลยเวลาบอกอะไรไป
เฮ้ยทำไมหน่วยความจำมันเต็มกันง่ายจังวะ
โอ้ย
โค้ชบอกว่าไงอ่ะ
ความจำอยู่กับหนัง
ก่อนลงไปโค้ชบอกว่าไง
ออก
พีพีเปิดเข้าไป เข้าไปในโกดิโค้ชบอกว่าไงอ่ะ
ไอ้โบ๊ท หน้าโกเลย
บางปอนน่ะเข้าไปดิ
ไอ้แดแดไอ้ไอ้ปอน
ไอ้สัตว์เด็กประดิษฐ์
เอ้ย
เฮ้ย
ทำไรบอส
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เอาอย่าหยุด
เออ
ไปจิ้มเขียวอะไรนะโกปังปอนเอ้ย
โบทเร็ว เร็วด
ยิงิได้ยิงแล้ว
ทำไมเชือกรองเท้ามันให้มัดแต่เช้ามันไม่มัดมามัดตอนแข่งเนี่ย
ไหลยิง
ปังปอนมั่นใจตัวเอง อย่ากดดันตัวเอง ปังปอนมั่นใจตัวเอง ไม่ต้องกดดันปังปอนมีเวลา first touch ยิงเลย
สิ่งทองวังทองหลัง
หลัง
ถอยเร็วๆพี่พี่
เร็วดิ เร็วดิ
มาบอลมาบอลนี่เซนเอาได้เหรอปังปอนเป็นอะไรกับเชือกรองเท้ายังเลยเนี่ย
อาดีมันดีเกิน
เลิกพูดได้ไหมอันนี้ดีเกินไป
ยิง
เอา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 อืมขัดใจ
ออกได้ยังอ่ะ เสียเสียแล้วมาเลยเสีย
ไม่รู้ใจกันเลยอ่ะ
มองบอลดิ
แล้วไม่ต้องโทษกันครับ เสียแล้วไม่ต้องโทษ หน้าที่คือเพจเอาคืนทันที เพจเอาคืนทันที
เก็บมาดิ
ปังปอนพร้อมเล่นหน่อยครับ ปังปอน
อ้าวแล้วทำไมเมื่อกี้
ทำไมไอแดงไปอยู่ตรงนั้นน่ะ
อ้าวแล้วเมื่อกี้ทำไมแดงมาอยู่นี่อ่ะ
แดซานจะวิ่งมั่วเลยตอนนี้
ประตู
ได้ keeper
เดี๋ยวดิ
คว้างเร็ว
คว้างเลย
รออะไรอ่ะ
ระเบิด
โอ้มันจะคว้างใส่หัว
ทำไมขว้างสูงอย่างนั้นนะลูก ให้ขว้างมันพุ่งๆไม่ได้เหรอ
เร็วๆเร็วๆปังปอนเร็วๆแดซานเข้าไปใน
อย่าว่าเขามันเป็นสไตล์เขา
อ๋อ
โกดิ
สไตล์อีกแล้ว
เขาไม่ค่อยได้มา
โบทเอาบอลดิโบท
เขาดี
ไม่เขามีเขา
เขามีเขาใช่
ได้เป้า
การเล่น
ได้เป้า โอ้
มันหมดแรงแล้วเหรอ
แต่บอลหรือทำ
อย่าจับนะอย่าจับนะ
ออกบอล
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
ทำอะไรกัน เล่นบอลน่ะ
หมดแรงได้ไงยังไม่เห็นเหงื่อออกเลย
นั่น
สามคนสามคนเล่นเร็ว
สวย
เยงเด้สิ่งร้ายบางท้องหลางโอ้โห
เฮ้ย
เด็กบอดี้
เล่น โอ้โห
แตกหนึ่ง
ปอนเจ็บแล้วปอนเจ็บแล้ว
เจ็บเจ็บ
ไหวเปล่าไหวเปล่า
ทำไมมันดูแบบ acting อย่างไรเหี้ย
ไม่เมื่อกี้กูเห็นอ่ะ เข่า